갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็จะแบบ เฮ้ย เขาใหญ่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็คือช่วงนี้ก็ด้วยสถานการณ์ของโควิดเอยอะไรเอยก็ไม่ได้ไปไหนไกลมากนะคะ ก็เลยแบบว่าหาที่เที่ยวใกล้ๆนะคะ ทุกคน ก็คือเขาใหญ่ก็คือใกล้ที่สุดแล้วนะคะ ในตอนนี้นะคะ ก็คือ วันนี้นะคะฝนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ Hokkaido flower park เขาใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือเป็นสวนดอกไม้นะคะ ทุกคนที่แบบว่าเปิดใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะฝนก็เลยอยากไปเที่ยวนะคะ และช่วงนี้นะคะคือเขาใหญ่นะคะ อากาศเริ่มแบบ หนาวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะแก่การแบบเที่ยวสวนดอกไม้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนดอกไม้นะคะ
A few minutes later.
ที่นี่คือ Hokkaido Flower Park เขาใหญ่นะคะทุกคน คือแบบ ตอนนี้นะคะฝนก็อยู่ในทุ่งแบบว่าดอกเวอร์บิน่านะทุกคนดู ป๊บ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นดอกอะไรนะหงอนไก่นะทุกคน นี่ให้ดูก่อนนะคะว่าแบบ เฮ้ยนี่กลางทุ่งดอกเวอร์บิน่านะทุกคนแบบ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무
ให้ดูความอลังของทุ่งนะทุกคนคือแบบ กว้างใหญ่ไพศาลมาก ดู เดี๋ยวเราพาไปดูมุมอื่นกันดีกว่าค่ะทุกคนไปค่ะ
มาทุกคนคือแบบว่ากว้างมากแล้วก็แบบว่า เขาปลูกแบบสลับสีไปอะแบบไล่โทนสีทุกคนคือสวยมากนะคะและด้านหลังนะคะก็จะเป็นดอกสีม่วงๆนะคะทุกคน
그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은
นี่นะคะทุกคนค่ะและด้านหลังของฝนนะคะ นี่ก็คือดอกสร้อยไก่นะคะทุกคนค่ะ
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절.
할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야
ดอกเบญจมาศนะคะ สีม่วงสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูดอกเบญจมาศนะคะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปแบบบนสะพานไม้นะคะ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของตรงนี้นะคะ ไปค่ะ
I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무
ทุกคนคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ ท่ามกลางแบบทุ่งดอกเวอร์บีนานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะเป็นมุมที่สูงนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นแบบว่าทุ่งไม้เอ้ยสวนดอกไม้นะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์บีนานะคะ ดอกเบญจมาศแล้วก็ไพรไก่แล้วก็ ดอก เวอร์บีนาอีกทีนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ
변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
อันนี้ค่ะ
I'm going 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 crazy.
ทุกคนแบบทุ่งดอกเวอร์บีน่าแบบสวยมากนะคะ
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy.
ให้ดูมุมนี้นะทุกคนสวยมาก
내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
ทุกคนคะขอแบบถอนคำพูดได้ไหมแบบว่าเฮ้ยปลายฝนต้นหนาวแล้วที่นี่อากาศหนาวคือแบบวันนี้คือแบบ ร้อนมากนะคะ แต่ว่าบางวันก็จะมีอากาศหนาวนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย